สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้เราอยู่กับรถคันหนึ่งฮะ ที่เขาบอกว่าหน้าเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวมากครับ เป็น บี เอ็ม อ่า น่าจะรุ่น E อะไรสักอย่าง แต่เดาๆว่าเป็น E สามสิบเอ็ด เครื่องเป็นอะไรเนี่ย บี สิบสอง ห้าจุดศูนย์ โอ้เครื่อง ห้าจุดศูนย์ บี สิบสอง แสดงว่ามันเป็น สิบสอง สูบเหรอครับผม มันเป็น สิบสอง สูบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอดูขอดูเครื่องคันนี้หน่อยฮะ จริงๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เดิมนะครับ บี เอ็ม Service วี ซี นะ ก็ พอดีเห็นคันนี้จอดอยู่หน้าอู่ก็เลยเอามาถ่ายทำกันสักนิดนึงนะครับ เฮียกระจกไร้ขอบด้วยว่ะ อ่ะข้างใน Alcantara สวยมากสวยมาก เดี๋ยวค่อยไปดูในรถกันอีกทีนึงไฟแบบ pop-up ด้วยเหรอ
กลับมา
เฮ้ย ยังเงาอ่ะ บี สิบสอง ห้าพัน อายุเท่าไหร่วะเนี่ย เย็ดเค เฮียโหดจัด เป็นหัวเทียนทีนี้แทบกรีดล้มละลาย
ยินจับ
โหเครื่องสมบูรณ์มากอะ แรงไหมคันนี้
ไม่ขนาดนั้น
ประมาณเท่าไหร่สักสามร้อยม้าได้ปะ
สองร้อยปลายๆ
สองร้อยไปไปคือเทคโนโลยียุคนั้นนะสามสิบปีมันก็มันก็โหดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว ถือว่าสุดแล้วในรุ่น
ถือว่าสุดแล้วอุ้ยไฟไฟนี้ด้วย ทุกคนดู เคี้ยวไฟนี้โคตรแพงเลย โอ้ยอยากเห็นตอนแบบเปิดเฮลล่า
เฮลล่าเฮลล่า เฮลล่า
เฮลล่าเนี่ยโอ้กูว่ามีแสน กูว่ามีแสนแน่ เปิดเปิดไฟ pop-up ให้ดูหน่อยดิได้ไหม
ไม่รู้ว่าขึ้นครบอ่ะ
นี่เครื่อง Alpina สิบสองสูบ
ขึ้นไม่ครบไม่คืนเลยนะ
โคตรเล้าเลยอะ ไม่รู้นะครับมาดูกันว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะ เยโด เฮียเรา นี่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 เฮลล่าคืออันนี้ทุกคน เฮลล่าคือบริษัทไฟในเยอรมันนะมันเป็นของแต่งวะคุณฮะ
เป็นของแต่ง
เป็นของแต่ง
เป็นเป็นเลนเหลืองเลยไม่ใช่
เลนเหลือง
ไม่ใช่ว่าติดฟิล์ม
เป็นเลนเหลือง แล้วเลนเหลืองเนี่ยเขาไว้ทำอะไรวะเป็นพวกเกี่ยวกับหิมะอะไรอย่างงี้ป่ะอารมณ์เหมือนกันป่ะ
ไม่ไม่ไม่แบบ รถซิ่งสมัยนั้น
อ๋อของแต่งรถซิ่งสมัยนั้นเฮียโคตรสุดอะปิดปิดฝาโปรงหน่อยดิ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะทุกคน เชี่ยรอสัตว์ โอ้ ยังเอาอะ ไปเดี๋ยวไปลองขับกันเลยอ่ะ ขออนุญาตหน่อยนะครับ น่าจะมีอยู่ไม่กี่ลำนะฮะในประเทศไทย อึ๊บ อุ้ยเสียงโคตรเล้า คันนี้คือแต่งแนว Alpina
อ่า Alpina Complete
Alpina Complete คืออะไรวะ
ก็คือย้ายเป็น Complete ทางคัน
อ๋อมีซันรูฟด้วย
เดี๋ยวเปิดเลย
โอ้ยเชี่ยอันนี้แพงมาก แพงมาก ในขับเนี่ยเห็นราคาล่าสุดอะประมาณหมื่นห้าไม่ก็สองหมื่นกว่า แพงมาก
ครับ
อันนี้ Alcantara ทั้งคันเดินสีได้แบบ
onboard สามแสน
ฮะ
onboard กันนะปัดสามแสน
onboard onboard คืออะไรคือไอไอเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะ
onboard อ่า onboard
เฮีย
แล้วก็หน้าปัด Alpina
ไหนโอ้ยคิดโด สุดจัด โอ้ยคิดแม่พวงมาลัยเฮียเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงขับช้าๆนะ ไม่ต้องเร็วนะกูมีตังค์จ่ายนะกูบอกก่อน
โคตรหลุดอ่ะคันเนี้ย
เฮียแล้วเบาะเฮียเนี่ยโอ้โห
บอก Alpina
คิดแม่สุดจัด โอ้โห
คันนี้เต็มลำ
โคตรเดือด ผมไม่กล้าเปิดอะไรทุกคนทุกคนไม่ต้องมาแบบว่าเฮ้ยพี่เปิดให้ดูหน่อย โอ้โหแม่งน่ากลัวมากอ่ะ อุ้ย เฮ้ยได้ ได้เลยล่ะ เฮ้ยช่วงล่างดีด้วย คันนี้ล้อ Alpina น่าจะโหแม่ง ถ้าใส่ยางใหญ่ขนาดเนี้ย ล้อยี่นี่ก็โคตรแพงนะ
แพงจัดเลย
แพงจัดเลยอะ และโอ้โหน่าจะแท้ทั้งลำอะทุกคน
แพ้ทั้งลำกระจกข้าง Alpina
กระจกข้าง Alpina อีก หืมยัดเป็ด ความสวยของแดชบอร์ดดีนะเฮียตรงนี้อะ
เออตรงนี้ตรงรุ่นตรงรุ่น
ตรงรุ่น ตรงรุ่นทุกอย่างคือ complete หมด โอ้ยแล้วรถดึงดีด้วยแต่ว่าอัตราการกินน้ำมันนั้นไม่ต้องพูดถึง <laughs>
เข็มกระดิกได้
คือแบบขับปุ๊บเข็มแม่งซดว่าว้าวว้าวแน่นอน สวยวะ ช่วงล่างดีด้วยนะเนี่ย
ดีคันนี้ดีมาก
เหมือนนั่งรถใหม่เลยอ่ะ ขออนุญาตหน่อยนะครับ เอาไว้เดิมครับอันนี้เดิมครับ โอ้ยไฟเลี้ยวติดครบแอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์ยังเป็นแอร์เดิมอยู่เลยอ่ะเราใช้ได้ทุกรู
ใช้ได้
แล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะปรับไฟเหรอ
ปรับไฟสวิตช์ไฟอะไรพวกนี้
เชี่ยแม่ง
ตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ย
โคตรเล้าอ่ะ
อันนี้ก็จะมีปรับระดับไฟเหมือนพวกสามหก
อ๋อเชี่ยกระจกไฟฟ้าด้วย
เดี๋ยวไฟฟ้า
เชี่ย ทุกคนถ้าเห็นคันนี้ทุกคนโปรดอยู่ไกลๆนะ บอกเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นแม่งคุยกันไม่รู้เรื่องจริง ไม่ได้เลยอ่ะ
คุยกันไม่ได้เลยเรื่องอะไร
คุยกันไม่ได้เลยอ่ะ คือถามว่ามีอะไรไหมผมว่าคงมีแหละแต่คนที่มีเขาไม่ขาย
คือบอกว่าเจ้าของรถเนี่ยเบิกฮอลแลนด์มาเลย
เบาะเนี่ยนะ
ใช่กว่าจะครบรวมแผงประตูรวมอะไรพวกเนี้ยกว่าจะจัดมาได้ครบทั้งหมดเลย
เชี่ยสุดมากอ่ะ โหแสดงว่านี่คือแบบ โอ้เขาเรียกอะไร dead stock อะ dead stock บอร์ด dead stock
ใช่
เฮียแม่งเอาอ่ะ
แล้วก็เอามาหุ้มผ้าใหม่
คนหล่อ
เปิดผ้า Alpina มา
เดี๋ยวไอ Alcantara นี่เป็น Alcantara Alpina
Alpina เปิด
เย็ดแม่
เปิด Alpina มา
เฮีย อุ้ยขอรูปเป็นบุญมือหน่อยเว้ย จริงๆผมนั่งอยู่เนี่ย มันได้เลยนะมันเป็น เอ็น เอ ที่ ผมว่าโอเคอะ feeling มันแบบว่าเติมดึงเติมดึง แต่รถพวกนี้เขาไม่คุยเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วเพราะมันไม่น่าประหยัดหรอก
ไม่มีคำว่าประหยัดเลย
บี สิบสอง เครื่อง ห้าพัน โหช่วงล่างขนาดนี้สามอายุเท่าไหร่สามสิบกว่าปีได้มั้ย
ได้ได้ประมาณปี อ่าน่าจะอยู่ในเก้าศูนย์ประมาณเนี้ยแปดศูนย์เก้า
เก้าแปดประมาณแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ใช่ป่ะ
ใช่ ไปปี
คือถ้าเทียบตัวเนี้ยคือซีรีส์แปดในปัจจุบันปะ
อ่าใช่
อะไรอย่างนั้นปะ ในยุคนั้น
ในในยุคนั้นก็คือซีแปด gen ซีแปดเนี่ยมันจะมี gen เนี้ยคือ first gen แล้วก็ปัจจุบันก็คือ อ่าเป็น two gen ละ
อ๋อ
gen ที่สองละ
เชี่ย
มันจะเป็น second gen ละ
ในไทยอ่ะเอาง่ายๆว่ามีซีรีส์แปดแบบนี้อยู่มันกี่คัน
ถ้าเป็น Alpina
เอาที่คุณเห็นอะ
Alpina มีคันเดียวนะ
ก็คือคันนี้ใช่ไหม
คันนี้
แต่ถ้าเป็นซีรีส์แปดปกติอะ
อ่ามีมี
ไม่เกินสิบไหม
มีมีเยอะพอสมควรแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแบบจ๋าขนาดนั้น
อ๋อ
คือมันเป็น rare item มันมีทั้งแปดห้าศูนย์แปดสี่ศูนย์
ช่วงล่างนี่โคตรดีอะใส่แล้วเนี่ย เค ดับเบิลยู วี สาม มันอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นบิวไซ
อ๋อ
บี แปด
Bilstein บี แปด
ใช่ สปริงแฮนด์นะ
โคตรเอาอะเราจัด
เราเราเรา
ทุกคนแม่งคือแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่ได้นั่งซีรีส์แปด Alpina แม่งแบบ เฟี้ยวว่ะ ดูบอดิ โอ้โหแม่งจัด ทุกอย่างแม่งคือแบบ เนี่ย แล้วจริงๆผมว่า position ของการนั่งอ่ะค่อนข้างโอเค แบบเบาะมันรับตัวพอดีไงแล้วแต่ด้วยความที่มันเป็นของ rare เราจะขยับมากไม่ได้เพราะว่าเสี่ยงเสี่ยงกับเรามาก <laughs> คนขับก็บอกอู้เสี่ยงยังเลย
<laughs>
<laughs> เสี่ยงยังเลยขับเบาๆพ่อขับเบาๆเอาแบบว่าเรามารีวิวกันเฉยๆเออเอาแบบว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะประมาณนี้ถ้าอยากเพื่อนๆอยากไปดูอัตราเร่งเลยเนี่ยก็จริงๆก็ไปดูใน
ไม่
YouTube อ่ะเพราะว่าเราไม่ทำอ่ะมันเสี่ยงเกิน
ใช่
มันมันเสี่ยงเกิน
คือปัญหาคือมันไม่ได้มีของให้เราง่ายๆไงทุกชิ้นแต่ละชิ้นคือรอรอกับรออย่างเดียว
เออ โหแล้วที่ผมเคยได้เห็นอะแม่งรอกันแบบครึ่งปีเป็นปีนะบางชิ้นอะ
อ่าใช่ใช่
แล้วแบบบางชิ้นแบบอยากได้ตื้อเจ้าของตื้อแม่งอยู่แบบสองปีสามปีกว่าจะได้อะ
เนี่ยเจ้าของเขาไปหามาได้เนี่ยคือแบบสุดยอดมากเลยนะอันนี้คืออะไรที่เลิกผลิตไปแล้ว
อะไรคือตัวเกียร์
ตัวตำแหน่งเกียร์เนี่ย
เช
คือเลิกผลิตไปี่แล้ว
ย
แล้วก็คือไอ้เลิกผลิตอ่ะไม่ว่าคือสั่งไปแล้วเนี่ย
เจ้าของแม่งหาได้ไงวะ
คือศูนย์แจ้งมาว่าไม่มีกำหนดในการที่จะผลิต
โคตรสุด
คือศูนย์บอกว่าคุณอาจจะได้ภายในอีกสามปีข้างหน้าก็ได้ หรือไอ้หนึ่งปีข้างหน้าก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่คือขั้นต่ำก็คือสิบสองเดือนนั่นแหละก็คือ
สิบสองเดือน
ใช่ที่ว่า
ในการสั่งอะไร
ใช่ในการสั่งอะไรที่จะเอาอะไรที่มันถูก dead stock ไปแล้ว
อ่า
ถูกยกเลิกไปแล้วขึ้นมาทำใหม่
ขึ้นชื่อว่า Alpina นะแม่งแบบทุกอย่างสุดทุกอย่าง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันดีกว่านะครับว่ามันจะมีล้อมีอะไรแบบมีเด็ดๆไหมเพราะว่าในรถเนี่ยผมว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วเดี๋ยวไปดูนอกรถกันดีกว่าเพื่อนๆไหนปรับปรับแอร์ดูหน่อยแอร์หน่อย เฮียแล้วมันเย็นจริง
อันนี้ปิดแอร์
อันนี้คือปิดแอร์อ่ะ ขอเย็นๆขอเย็นๆ เฮ้ย โอ้โห ลมพุ่งนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตขนผมนี่ขนผมปลิวแล้วนะ <laughs> ใครจะเชื่อว่าซีรีส์แปดไอเย็นเพลงเพราะมีอยู่จริงพระเจ้า ดูทัศนวิสัยข้างใน แม่งทัศนวิสัยโคตรดี เดี๋ยวเดี๋ยวได้ซื้อไปลงรถแข่งแน่เลย <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับอู่ บี เอ็ม วี ซี นะฮะ <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้จ้า โคตรสุดนะทุกคนอันนี้คือเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อกันต่อดีกว่า เชื่อได้ว่าสเปคล้อ Alpina นี้ มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูขอบยางเลยเขาใส่ขอบยางที่
คุณรีบมาทำไมเนี่ยวันเนี้ย
สองหกห้า สามห้าสิบแปด สองหกห้า สามห้าสิบแปด มันต้องกว้างเท่าไหร่กันครับเนี่ยโอ้โห คือจริงๆอะผมอยากจะเปิดมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ไหวจริงๆว่ะ เสี่ยงเนี่ยสองหกห้า สามห้าสิบแปดใส่ อาร์ อี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับซิ่งนะครับคันนี้อ่า เดี๋ยวมาดูยางหน้ากันต่อ ยางหน้าเนี่ยใส่สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด โห Alpina ล้อสิบแปดตรงรุ่นแน่นอน สวยจัดทุกคน เดี๋ยวดูรอบๆอีกทีนึง ไฟ ต้องเป็น Made in German Hella เพื่อนๆเห็น Hella ไหมไฟเลี้ยวสีดำ โคตรสุดโคตรสุดสุดจัด สุดเกินนี่ก็ไฟเลี้ยวสีดำ โอ้โหดูสภาพ สติกเกอร์เดิมแน่นอน สติกเกอร์เดิมแน่นอน Alpina อยู่นู้นเจ็บมาก เฮีย บ้าไปแล้ว โอ้แล้วสวยมากสวยมาก จริงๆนี่มีซันรูฟอยู่ข้างบน โอ้ โอ้ โหดเกินครับผมโหก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บี เอ็ม อี สามสิบเอ็ด นะฮะ Alpina แปดห้าศูนย์ ชื่นชมความสวยกันอีกนิดนึงโอ้โหสวยเกินแต่กล้องผมไม่ค่อยเห็นอะไรละ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพจโชกิเซนหรือพรสวรรค์แมนนะครับขออนุญาตไปก่อนไว้เจอใหม่ คลิปหน้านะฮะว่าเราจะมีอะไรรีวิวกันนะครับไปก่อนจ้าสวัสดีครับ อะไรครับ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าจะทำซีรีส์แปด
ใช่ใช่มีโปรเจกต์อยากได้ซีรีส์แปดมาก
อ๋อ
เอาไปลง
ซีรีส์แปดก็คือไอ้คันเนี้ยนะ อายุสามสิบปี เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปทำลง track
เอาไว้ลงแดก <laughs> มึงต้องเป็นคนประเภทไหนวะคุณโบ๊ท
ไม่ไงคือเราเรามีความหลงใหลกับมันไงเราก็อยากเออเฮ้ยมันน่าค้นหา
อ๋อ มีตังค์อ้าว
มาตอนนี้มันติดอยู่อย่างเดียวเลย เรื่องเรื่องตังค์เลยแหละ
ติดเรื่อง โอ้ยผมว่าสิบล้านมันจะจบปะเนี่ย <laughs> น่ากลัวเหลือเกิน
ไม่ไงแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าเออแม่งคือหัวกะทิของทุกสิ่งเลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณคิดดูอะว่าไอ้เหี้ยมีใครเขาบ้าวะเอาซีรีส์แปดลงมาวิ่ง track อะ สมัยก่อนอ่ะมีอย่างอ่าสมัยก่อนก็จะมีสามมงกุฎใช่ไหม
อ่ามีสามมงกุฎสามมงกุฎ
อ่าก็ยังยังเป็นแค่แบบ อ่ารถ wide body ขึ้นมา
อ่าอ่าอ่า
แต่เราเอา body ซีรีส์แปดลงเลย
เอา body ที่แปดลงแบบรื้อทุกอย่างอะไรที่แพงอ่ะกูเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนอะไรที่อะไรที่ไม่จำเป็น
เก็บไว้ก่อน
เราเราใส่ไปให้มัน
สปอร์ตตัวถังไหม
เอาคงต้องต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อมี roll bar
มีต้องมีต้องต้องเต็มลำ
อ๋อ ไม่ได้อ่ะยังไงผมก็ขอว่าถ่ายอ่ะมันไม่มีคนบ้าคนไหนหรอก <laughs> ที่เอารถซีรีส์แปดมาลงลง track
คือแล้วผมอ่ะไม่ได้เอาเครื่องตัวนี้เว้ยคือผมมีโปรเจกต์ว่าผมอ่ะอยากได้
อ่า ใส่เครื่องสอง เจ แซด
ไม่ใช่ ผมจะเอาเครื่อง S อ่า S หกห้า
เอส หกห้า
ใช่ก็คือในความคิดผมนะก็คือเอา
ยัดมือ หลุดแล้ว
M M V แปด
หลุดแล้ว
มาใส่
E หกสิบดีกว่า เอ็ม สิบ E หกสิบเล้าไง
คือฝรั่งมันทำแล้วไง
เอ้ย
เอ็ม อี หกสิบอ่ะ
ไม่แต่มันไม่ได้ลง track เปล่า
ไม่คือคือเราเราก็จะเราเอาง่ายๆนะคือเราเอาไปสุดเนี่ยเอาไปสุดอยู่บนทางด่วนอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
เราเอาไปเฮี้ยนก่อนบนทางด่วนแล้วเสร็จพอเราชินรถแล้วก็ลง track เลย
อ๋อ
คือเราเราต้องการเป็นหัว
ก็ ก็ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นซีรีส์แปดขับแบบ อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่ว่าซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยครับก็ชี้หน้าได้เลยนะครับคนนี้นะชี้หน้าได้เลย
ไม่ถึงขนาดนั้นผมเป็นคนขับรถดี
อ๋อดีแต่แต่เมื่อกี้ลองคุณก็ไม่ได้ขับรถเร็วก็ก็ปกติ
ไม่ ปกติปกติเฉย
เออ
ผมขับปกติผมมีแหละ
โห
บ้านผมขับรถไหน
<laughs> บ้านมึงอยู่ดูไบ บ้านมึงอยู่ดูไบอะครับ
ผมผมเป็นลูกศิษย์
อ๋อวัยรุ่นทะเลทราย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเป็นลูกศิษย์นี่ครับอ่านะจานัทจานัท
อ๋อแจ๊สทีนานี้เออ
ใจขนาดนี้
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแจ๊สทีนานี้คืออะไรนะครับงั้นฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยผมว่ารับรองมันแน่นอนแจ๊สทีนานี้เนี่ย
ต้องรอรอ รอรอติดตาม ใช่ใช่
กับอีกแค่แท็กนึงนะครับวัยรุ่นทะเลทรายวัยรุ่นดูไบไง
ใช่ ไปเอา
คุณมาจากดูไบอยู่แล้วผมว่าทรงเนี้ย
ผมสายสุลต่านนี่แหละ
เฮ้ย ของจริง